และนี่คือ 10 อันดับสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งจะมีตัวอะไรบ้าง มาดูกันเลย อันดับที่ 10 ด้วงโกลิอัท เชื่อกันว่าเป็นแมงที่มีน้ำหนักมากที่สุดในโลก ประมาณ 100 กรัม เมื่อโตเต็มวัยจะมีความยาวลำตัวถึง 11.5 เซนติเมตร อันดับที่ 9 ไชน่าซาลาแมนเดอร์ หรือซาลาแมนเดอร์จีน มันเป็นซาลาแมนเดอร์ยักษ์ที่มีน้ำหนักถึง 64 กิโลกรัม ตัวเต็มวัยจะมีความยาวประมาณ 1.8 เมตร อันดับที่ 8 นกกระจอกเทศ มีความสูงประมาณ 2.7 เมตร ซึ่งน้ำหนักเฉลี่ยถึง 156 กิโลกรัม พวกมันอาศัยอยู่รอดได้โดยไม่มีน้ำเป็นระยะเวลาหลายวัน และพวกมันยังมีจุดพิเศษก็คือลำตัวใหญ่คอยาว ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของนกกระจอกเทศนั่นเอง อันดับที่ 7 จระเข้น้ำเค็ม มีความยาว 5.2 เมตร และยาวที่สุด 6.3 เมตร มีน้ำหนักโดยเฉลี่ยถึง 1.9 ตัน ส่วนใหญ่อาศัยอยู่ใต้น้ำที่บริเวณแถบเอเชียและออสเตรเลีย เป็นต้น อันดับที่ 6 ฉลามวาฬ มีความยาวถึง 6.8 เมตร มีน้ำหนักถึง 22 ตัน อาหารของฉลามวาฬคือสัตว์ตัวเล็กๆอยู่ก้นทะเล และสัตว์ที่ไม่ใหญ่เกินตัวมัน อันดับที่ 5 หมีสีน้ำตาล อาศัยอยู่เทือกเขาของทวีปอเมริกาเหนือ ยุโรป เอเชีย หมีชนิดนี้มีความสูงถึง 3 เมตร อันดับที่ 4 ยีราฟ สัตว์คอยาวที่ทุกคนต่างรู้จักกันดี และมันมีความสูงถึง 5.8 เมตร คอยาวถึง 1.8 เมตร ตัวเมียมีระยะเวลาอุ้มท้องนานถึง 15 เดือน อาศัยอยู่แถบแอฟริกาตะวันออก กินใบไม้เป็นอาหารส่วนใหญ่ แล้วก็มาถึงอันดับที่ 3 นะ ช้างแอฟริกา น้ำหนักเฉลี่ยถึง 7 ตัน สูงถึง 10.6 เมตร ช้างแอฟริกามี 2 สายพันธุ์คือ สายพันธุ์สวานาและสายพันธุ์ป่า อันดับที่ 2 ปลาหมึกยักษ์ มีความยาวน้อยที่สุดคือ 18 เมตร และมีความยาวมากที่สุดถึง 27 เมตร แล้วก็มาถึงอันดับที่ 1 แทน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  วาฬสีน้ำเงินนั่นเอง วาฬสีน้ำเงินเนี่ยถูกขนานนามว่าเป็นเจ้าแห่งท้องทะเล แค่ลิ้นของมันมีน้ำหนักถึงช้างตัวหนึ่ง รวมน้ำหนักทั้งหมดของมันคือ 180 ตัน ยาวสุดถึง 30 เมตร พวกมันดำรงชีวิตอยู่ด้วยการกินแมลงขนาดเล็กๆเป็นอาหาร อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ